โยสวัสดีครับมาพบกับผมช่องจิ๊กโก๋หาอยู่หากินครับ วันนี้ผมก็ได้อยู่ที่บ้านของผมครับวันนี้จะพาทุกคนมาดู ไก่ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เป็นสายหมานเหมือนกันครับทุกคน แล้วก็สวยด้วยครับ ผมก็จะพามาดูไก่ผม ที่พาไปประกวดแล้วก็ติดรางวัลครับส่วนตัวนี้นี่ เจ้านักรบครับไก่หนุ่มผมพาไปประกวด นับจอกครับ ไม่มีผลงานครับ ตื่นสนามครับ สนามแรกเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูไก่ผมทีละตัวนะครับ นี่ครับทุกคน สำหรับเจ้าขุนแผนนะครับ ที่ได้รางวัลที่1โอเพ่นครับตัวนี้ หล่อครับหล่อ หล่อจริงๆครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้เจ้าจิโกครับ ได้ที่2รุ่น VIP ครับผม เจ้าจิโกตัวนี้ก็หล่อครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ครับ เจ้าเสรีครับ ตัวนี้ผมเอาไว้เดินป่าครับไปเที่ยวป่า เจ้าเสรีครับ แล้วก็นี่เจ้าทองแดงครับ อันนี้ไว้เที่ยวป่าครับอันนี้สายป่าสายหมานครับ เจ้าทองแดงกับ เจ้าเสรีครับ เฮ้ยกำลังคึกกำลังคึกครับทุกคน เจ้าทองแดงครับ เมื่อวานผมเพิ่งพาไป เที่ยวมาครับส่วนเจ้าทองแดง ยังไม่มีผลงานครับไปเจอแต่รอยเขี่ยครับ ไม่เจอขันตอบครับไก่ป่า แล้วก็ส่วนตัวนี้ครับ เจ้าบนอยู่ครับ ไก่หนุ่มอีกตัวหนึ่งครับ ไก่หนุ่มที่บ้านมี2ตัวครับเจ้าจิโกกับ เจ้าบุญอยู่ครับ เอ้ยไม่ใช่เจ้านักรบกับเจ้าบุญอยู่นะครับไก่หนุ่มที่บ้าน นี่ครับทุกคน สำหรับเจ้า ขุนแผนครับ ทรงสวยครับทุกคน หล่อครับเจ้าขุนแผนหล่อมาก ดู สนามแรกก็มีผลงานเลยครับสำหรับเจ้า ขุนแผนครับผม เดี๋ยวชุดนี้ที่ไหนชุดที่ผมไปประกวดติดนี่ผมจะเพาะลูกไว้นะครับ นี่เจ้าขุนแผนครับ มา นี่ก็ ส่วนตัวนี้ แหจิโก ดื้อจัง ส่วนตัวนี้เจ้าจิโกครับทุกคน สวยงาม รุ่น VIP ครับที่สอง ชุดนี้ผมก็จะเพาะไว้นะครับ สองตัวครับเจ้าขุนแผนกับเจ้าจิโก ผมจะเพาะเอาลูก ไว้เพาะพันธุ์สวยๆครับ นี่ทุกคน ส่วนตัวนี้เจ้าเสรีครับ ผม เอาไว้เที่ยวป่าครับเจ้าเสรี เป็นลูกผสมนะครับ น้ำสาม เจ้าจิโกเจ้าเสรีแล้วก็เจ้าขุนแผนครับผสมแม่ป่าหน่อยนะครับเป็นน้ำที่สาม ไม่เอาลูกไม่เอา ไอ้จิ๊กโก๋ไอ้ขุนแผน ไอ้จิ๊กโก๋ไอ้ขุนแผน ดื้อยัง พี่น้องกันจะตีกันอีก ทองแดง แฮะ ส่วนตัวนี้ถ้าใครเข้ามาดูคลิปก่อนหน้านี้ก่อนๆก็จะเห็นครับเจ้าทองแดง ผมไปเอามากับน้องยุทธที่ บ้านห้วยแก้วล่างครับน้องยุทธแบ่งมาให้เล่นนะครับเมื่อวานพาไปยังไม่มีผลงานครับปีนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียง ขันดูนะครับ เพราะไม่เพราะแต่ส่วนเจ้าทองแดงนี้เสียงสั้นหน่อย ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ใครเข้ามาชมแล้วก็ชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจิ๊กโก๋หาอยู่หากินด้วยนะครับ อันนี้ผมก็พามาชมไก่เรา หมานของผมบ้างนะครับที่ฟานจายแล้วก็น้องยุทธน้องรุด หลายๆคนที่แบ่งปันมาครับ เดี๋ยวผมจะล่ำลาทุกคนไปในบรรยากาศนี้ครับสวัสดีครับ